สวัสดีครับ ช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ นี่แหละครับ มื้อนี้กับที่อันถ่ายมื้อเช้านี่แหละครับ พ่อกับพ่อหลงนะครับ พ่อกับไถนามื้อเช้านี่ก็ได้สองไฮ่นะครับ สองไฮ่ วันนี้เพิ่นก็มาถากหญ้าคันแทนะครับ นี่ แล้วก็คาดไถไฮ่นั้นแล้ว วันนี้หมู่พ่อหลงก็เลยมา ผมกับพ่อหลงก็เลยลงไถไฮ่ใหญ่ซอยกันนะครับ นี่เวิ้งนี่ นี่ไถไว้เลยครับ ดินเหนียวแข็งเป๊กเลยครับนี่ ไถบ่เข้าครับ นี่ เว้นไว้นะครับ นี่ตอนนี้พ่อหลงก็แบ่งกั้นเครื่องให้ละ เห็นบ่ครับ ฝั่งทางพุ้นที่เป็นของผมนาเบิ่งทรง ผมก็ขึ้นมาพักเซาเมื่อยนะครับ เตรียมที่กันกับพ่อหลงนะครับ ตอนนี้พ่อเราก็ไปซื้อน้ำมันอีกอยู่กับข้าว ครับ คิดว่าสิได้ปั่นมื้ออื่นนี่แหละครับ หยอดมื้ออื่น พรุ่งนี้นะครับเด้อ เป็นวันจันทร์ นี่ครับ งานก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกครับ ช่วงนี้เฮ็ดนาอยู่ครับ นี่ครับ แบ่งกันกับพ่อหลงนะครับ พ่อหลงก็มาแต่ไปซอยพี่เบลนะครับ กับซอยพ่อจวบหยอด หว่านข้าวนะครับ ซอยพี่เบลหว่านข้าว บ่ายพอดีนะครับ แล้วเที่ยง แล้วใส่เที่ยงพอดี เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้ว พอดีเห็นหมู่ผมไถนา เพิ่นก็เลยลงมานะครับ มาซอยกันนะครับ ตอนนี้ ผมก็ขึ้นมาเซาเมื่อยเย็นๆ นั่งชมบรรยากาศ แดดก็แดดนะครับ นี่ก็หัวก็ฮ่ม หัวก็ครึ้มนี่แหละครับ โอ้ย มันครึ้มจังซี่นี่ คือว่าฝนสิตกวันจันทร์ครับ ผู้ใดรู้ก็ตอบมาได้เด้อครับ ว่าสิตกมื้อใด คอมเมนต์มาครับ ให้ก็ได้ครับ นี่กับบรรยากาศดีๆ มันบ่แดด หัวก็แดด หัวก็บดว่า <laughs> หวานบ่แดดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ เห็นจังซั่นนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เอารถไถใหญ่ไถแล้วเทื่อหนึ่ง บ่ลงครับ ไถบ่ลง ไถจนแล้วหมดเด้อครับ นี่ได้มาไถย้ำอีกเทื่อสองกับรถไถน้อยเด้อครับ นี่ ควายเหล็กเฮานี่แหละครับ นี่ครับ พีดหัวหมูเด้อครับ บ่แม่นผานนะครับ ผานจั่นบ่เข้าเลยครับ หัวหมูเลยครับ จั่งเข้า นี่ คนครับ นี่ครับ ย่างอยู่นี่แหละครับ หมดมื้อก็หมดมื้อแล้วครับ หันได้ว่าเข้ามาไถนา นี่ ไถก็ดีอย่างหนึ่งครับ ไถไว้หลายหลายเทื่อก็เฮ็ดให้หญ้าตายเนาะครับ หญ้าบ่เกิด เป็นชาวนาก็ลำบากนี่แหละครับ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดนาเฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีกินเนาะ นี่ครับ ฟ้าขี้ฟ้าก็หลายครับ แดดมาอีกแล้วครับ นี่ ถามว่าเมื่อยบ่ครับ ก็ย่างนำรถไถก็บ่ค่อยเมื่อยดอกครับ เพราะว่ามันแดด เมื่อยแดด คันบ่แดดนี่ไถจั่งใดก็ได้ครับ สบาย คันบ่แดด กับหนึ่งคาดเด้อครับ ที่เมื่อยนี่มันได้ย่างเร็ว คาดเร็ว แต่ว่าอันนี้สิเอารถมาปั่น สิปั่นเข้าบ่อนเปียงครับ เอฟซีว่าหม่องนี้ ตะกี้นี่เป็นโนนนะครับ หม่องนี้ นี่ หม่องนี้เป็นโนน พ่อก็เลยจกไปถมอยู่ข้างเฮือนนะครับ เอิ้นรถจกมาจกไปจกอยู่ข้างเฮือนที่หม่องถมที่ไว้แล้วครับ ให้เป็นเวิ้งเดียวกันหมดเลย นี่ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ยอดคนเบิ่งก็เบิ่งน้อยลงนะครับ เพราะว่าคลิปมันบ่น่าสนใจนะครับเนาะ เราต้องอ่านอวยหาเฮ็ดแนวใหม่เด้อครับบัดนี้ ผมก็คิดก่อนครับ ช่วงผมบ่ได้ถ่ายนี่ผมก็ ช่วงเฮ็ดนาเนาะครับ ผมก็บ่ถ่ายดู๋ ก็ย้านเอฟซีเบื่อเนาะ มื้ออันก่อนนี่ก็หยอดนะครับ มื้อวานนี้เนาะ หรือมื้อก่อนนี่วะ มื้อก่อนนี้นะครับ หยอดข้าวครับ หยอดแล้วก็ <sighs> เอาครับ หาวแล้ว นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่เลยครับนี่ โอ้ บรรยากาศเย็นสบายครับ ไถก็ใช้เวลา 10 นาทีแล้วครับ ยังสิแล้วนี่ หม่องนี้ แล้วผมก็สิลงไปต่อหม่องใหญ่ๆ นะครับ เพิ่นแบ่งกลางให้แล้ว <laughs> คันเฮาไถหน้าใหญ่มันบ่เห็นหม่องแล้วนะครับ คือผมไถหน้าใหญ่มันบ่เห็นหม่องแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผม ติดตามหลายๆ เทื่อก็ได้นะครับ บ่ได้ว่าครับ ไปแล้ว